สิ่งที่คุณคาดหวังจากเขา คุณจะได้รับสิ่งนั้นหรือไม่ คุณคาดหวัง จากตัวเขา นั่นก็คือความคิด ความรู้สึก ที่ดีๆจากเขา หรืออาจจะเป็นของมีค่า ของขวัญ หรืออาจจะเป็นทรัพย์สินเงินทองก็ได้ แต่ทว่าในตอนนี้ ตัวเขานั้น ค่อนข้างที่จะเงียบ ไม่พูด ไม่สื่อสาร หรือเป็นช่วงของระยะเวลาที่อาจจะนิ่งเงียบ อาจจะไม่ได้เจอหน้ากัน ไม่ค่อยได้พบ ไม่ค่อยได้คุยกัน อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเขานั้น มีงาน มีเป้าหมาย หรือมีบางสิ่งบางอย่าง ที่จะต้องทำให้สำเร็จแต่รู้ไว้เถิดว่า ไม่ว่าคุณกับเขาจะเกิดปัญหาอะไร หรืออยู่ในสัมพันธภาพใดๆก็ตาม การที่เขาไม่โต้ตอบ การที่เขานิ่ง สุดท้ายแล้ว เขาจะทำให้คุณสมหวังกับสิ่งที่คุณได้ตั้งใจ หรือกับสิ่งที่คุณได้คาดหวังไว้กับเขานะคะ เขาจะทำให้ความหวังหรือสิ่งที่คุณคาดหวังไว้กับเขานั้นเป็นจริง เขาจะเป็นคนที่มีใจที่เมตตา เขาจะเป็นผู้ให้ ให้โดยที่ไม่หวังตอบแทนใดๆ ให้เพราะรัก ให้เพราะเมตตา ให้เพราะอยากช่วยเหลือ หรือให้ความรู้สึกดีๆ เพื่อให้รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันยุติธรรมกับคุณนะคะ ยินดีด้วยกับชาวคลิปนี้นะคะ